ใจเจสซี่ไปแล้วนะเจสซี่อยากประกวดมากๆดังนั้นมันยากที่จะแบบวันหนึ่ง yes แล้วถ้าวันหนึ่งเรา yes แล้วเรากลับมา no ไม่ได้เราก็จะทำให้พี่ๆทุกคนผิดหวัง แม้ว่าจะมีข่าวนู่นนี่นั่นมายังไงก็ตาม ไม่กระทบเจสซี่เสียใจมากๆที่คนยังมาพูดถึงเจสซี่ในด้านลบเจสซี่ไม่ได้ชนะการประกวด ดังนั้นถ้าจะมาพูดว่าอาจจะต้องปรับมากขึ้น หรือว่าถ้ารู้ว่าจะไม่เซ็นมาประกวดทำไมไม่จริง ไม่มีใครรู้ว่าก็มาเจอว่าทำไมไม่เซ็นทำไมเรื่องเยอะ เฮ้ย I can't walk <laughs> ฉันเดินไม่ได้ so คือก็อย่าปั่นกันมาก เพราะว่าจริง ๆ นางงามไม่มีอะไร
เห็นในระหว่างที่เรามีการอัปเดตอาการเนาะ
ค่ะ
ก็จะมีการขึ้นแล้วแฟนๆนางงามก็เรียกร้องว่าจะกลับมาไม่กลับมายังไง Road to ไหม
พูดอีกแล้ว
Road to ไหม
มันไม่ได้เป็นคำตอบง่ายๆนะ อันนี้ต้องบอก เพราะว่าเรายังคุยกับทีมอยู่เลยเจสซี่ก็อัปเดตพี่ใหม่ผู้จัดการตลอดทุกครั้งที่ไปหาหมอจะส่งรูปหลังมาให้
อืม
ส่งรูปเอ็กซเรย์ให้นะคะ แล้วก็ส่งรูปที่คุณหมอแบบอธิบายทุกอย่าง ดังนั้นมันยากที่จะแบบวันหนึ่ง yes แล้วถ้าวันหนึ่งเรา yes แล้วเรากลับมา no ไม่ได้
อืม
เราก็จะทำให้พี่ๆทุกคนผิดหวัง ดังนั้นตอนนี้คือณตอนนี้นะคะเจสซี่ว่า ดูไปก่อน ดูไปก่อน แต่ว่าถ้าถามใจเจสซี่ไปแล้วนะเจสซี่อยากประกวดมากๆ รู้สึกว่าเราเคลียร์ทุกอย่างเรื่องสัญญาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็รู้สึกว่ามันจะ impact มากๆ ถ้าเรามาปีซ้อนโชว์ถึงความพยายามเรา แต่สุดท้ายแล้วมันไม่ใช่แค่ว่าเจสซี่หัวใจอยากทำอะไร แต่ว่ามันต้องดูว่าร่างกายเราอนุญาตให้เราทำสิ่งนี้หรือเปล่า
อืม ก็คือปีนี้ ชัวร์ยังไม่ชัวร์ถูกไหมหรือว่า
ยังไม่ sure ค่ะ ยังไม่ sure แล้วก็ยังไม่ sure ยังไม่ sure เลย
แต่ปีหน้าไม่แน่
แต่ถ้าลงปีนี้ปีหน้าจะลงทำไมล่ะคะเราก็ได้มงไปแล้ว
อ่า
ไม่ไม่ไม่แต่ว่า
ปีนี้ก็ลงปีหน้าใช่ไหม
คือประมาณนี้ค่ะเจสซี่รู้สึกว่า passion กับนางงามเจสซี่มีสูงมากๆ มันเหมือนเป็นตัวเราจริง ๆ ช่วงที่เรา training เจสซี่ก็จริงจังกับการ training มาก ช่วงที่เราเก็บตัวเจสซี่ก็จริงจังเหมือนที่ทุกคนเห็น คือ energy เต็มร้อยตลอด และเจสซี่เชื่อว่าคนสัมผัสได้ ดังนั้นมันเป็นตัวตนเราจริง ๆ คิดว่าอาจจะต้องมีปรับบ้าง แต่เจสซี่มีความสุข เจสซี่ทำแล้วเจสซี่มีความสุข แล้วเจสซี่เชื่อใน cause neurodiversity เจสซี่จริง ๆ ซึ่งก็ยังไม่ทิ้งไป เรากำลังทำ research อยู่เยอะมาก เพื่อจะเก็บข้อมูลให้เยอะที่สุด เก็บประสบการณ์ เพื่อแบบวันไหนเราพร้อม เราจะไม่ต้องมานั่งปั้นอะไร คือมันเป็นตัวเราไปประกวดเลย
เจสซี่รู้สึกยังไงบ้างที่เราเป็นอีกหนึ่งนอมินีที่แบบหลายๆคนอยากให้เราแบบ
อืม
ได้ไปจักรวาล
เอ
คือต้อง
ที่เขายังแบบว่า
ขอบคุณจริงๆที่เห็นศักยภาพ เห็นคุณภาพ แล้วก็เห็นแบบ morals กับ values ของเจสซี่นะคะ แม้ว่าจะมีข่าวนู่นนี่นั่นมายังไงก็ตาม ไม่กระทบเจสซี่ ไม่กระทบเลย ทางผู้จัดการก็เป็นห่วงบ้างว่าสภาพจิตเราจะเป็นยังไง รู้สึกบ้างไหมที่มีนู่นนี่นั่นคนมาพูดสำหรับเจสซี่เจสซี่ค่อนข้างเข้มแข็ง ไม่งั้นเราผ่านอะไรอย่างนี้มาไม่ได้ แต่ก็มันกระทบหมด ทั้งคำพูดที่ดีคำพูดที่ไม่ดี เราต้องกลับมาคิดว่าเราพร้อมหรือยัง สมมติกายพร้อมใจเราพร้อมหรือยัง สมมติใจเราพร้อมกายเราพร้อมหรือยัง ดังนั้นทุกอย่าง ทุกอย่างจริง ๆ เป็นองค์ประกอบ มันไม่ใช่แค่เราอยากทำแล้วลงไปเลย มันไม่ใช่
อย่างขออนุญาตถามเรารู้สึกอย่างที่บางคนบอกว่าเหมือนเมื่อรอบที่แล้วเราไม่ได้มีการเซ็นสัญญาแต่เราก็ทำตามขั้นตอนมีการจ่ายค่าปรับทุกอย่างมาแล้วแต่อยู่ดีๆเราก็จะกลับมาใหม่อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ค่อนข้างจริงจังเนาะ ค่อนข้าง serious แล้วก็ค่อนข้าง upset เสียใจมาก ๆ ที่คนยังมาพูดถึงเจสซี่ในด้านลบ เจสซี่ไม่ได้ชนะการประกวด เจสซี่ยอมรับ แต่เหตุผลที่เราไม่เซ็นสัญญา เพราะว่าเราประสบอุบัติเหตุ หลังเจสซี่หักนะคะทุกคน เจสซี่มีเหล็กสี่อันในหลังเจสซี่เนาะ และเรื่องกฎกติกาเจสซี่ทำตามทุกอย่าง ทุกอย่างจริง ๆ จ่ายเท่าไหนจ่าย
อืม
เรื่องจ้างทนายให้มันเรียบร้อย ให้ไม่มีการซับซ้อนเจสซี่ทำหมด ดังนั้นถ้าจะมาพูดว่าอาจจะต้องปรับมากขึ้น หรือว่าถ้ารู้ว่าจะไม่เซ็นมาประกวดทำไมไม่จริง ไม่มีใครรู้ว่าหลังเจสซี่จะหักเพราะถ้าเจสซี่รู้เจสซี่ไม่ประกวด
อืม อืม
นะคะ แล้วก็เรารู้ว่าเราทำหน้าที่ไม่ได้เต็มที่
อืม
ดังนั้นเจสซี่ว่าเจสซี่ play fair มากๆ แล้วก็รู้สึกว่าคอมเมนต์ที่มาหาทั้งเจสซี่และทั้งพี่ๆที่แบบอาจจะไม่ได้เซ็นสัญญาหรือว่า เป็นรองเหมือนกันน่ะ คือเท่าที่เจสซี่เข้าใจเราเสียใจนะ
อืม
เพราะว่าเราเต็มที่กับกอง
อืม
เราเต็มที่กับแม่ปุ้ย เราแบบเรารักเคารพแม่ปุ้ยอยู่แล้วนะคะ
อืม
แต่ว่า คือก็อย่าปั่นกันมาก เพราะว่าจริง ๆ นางงามไม่มีอะไร ทางผู้ใหญ่เจสซี่เชื่อแม่ปุ้ยก็มีวุฒิพอที่จะแบบเข้าใจเราอะมีประสบการณ์มากๆ คือยกย่องอยู่แล้วแม่ปุ้ย ก็รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเนาะ ดังนั้นอย่าปั่นกันเลยเพราะมันปวดหัว มันไม่น่ารัก จริง ๆ แล้วเหมือนพี่ใหม่ก็บอกมาว่า เหมือนเราให้มากกว่าที่มันจำเป็นจะต้องให้ด้วยในการที่เราขออนุญาตไม่เซ็นด้วยกันที่เราป่วย
อืม
และที่คนบอกว่าไม่แฟร์ว่าอ่ะไม่ชนะไม่เซ็นจ่ายตังค์แล้วจะมาประกวดอีก ทุกคนจะซี่หลังหักเนาะทุกคนจะซี่หลังหักเจสซี่ไม่สามารถบินไปต่างประเทศเหมือนที่ทุกคนบินไปได้
อืม
เจสซี่ไม่สามารถใส่ส้นสูงไปออกงานได้ แล้วจะเก็บเจสซี่เป็นรองทำไมเนาะ
อืม
แต่ว่าที่เราเคลียร์เคลียร์เลย เพราะว่า อยากให้ไม่ขัดใจทั้งสองฝ่ายซึ่งฝ่ายเจสซี่ไม่ขัดใจ
อืม อืม
แล้วก็รู้สึกยังไลค์รูปยังแบบยินดีกับความสำเร็จของพี่ๆทุกคนใน TPN Global
อืม
ก็อย่ากระทบเจสซี่มากเลย เพราะว่า เราปล่อยมาเยอะ
อืม
เรามองข้ามอะไรมาเยอะ แล้วเราเต็มที่มาเยอะเจสซี่เล่นเฮฮาไลฟ์ TikTok เฮฮามาเยอะอะไรอย่างเงี้ย แต่มันต้องมีคำว่าแบบ limit นิดนึงอะแบบคือใจเขาใจเราเจสซี่เข้าใจว่าการปั่นมันช่วยทุกฝ่ายการนู่นนี่นั่น แต่มันยุคนี้แล้วอะเนาะเหมือนแบบมันยุคนี้แล้วก็ช่วยๆกันหน่อยเจสซี่ก็รักพี่ๆกระเทยเจสซี่รักทุกคนที่ support เจสซี่เจสซี่รักจริงๆนะ
เออ
บางทีคนอื่นโกรธแทนเจสซี่แต่เจสซี่ไม่โกรธนะคือเจสซี่เข้าใจวงการ แต่บางทีมันก็ affect เนาะเหมือนเรานอนอยู่แล้วหลังหักอยู่อะแล้วก็มาเจอว่าทำไมไม่เซ็นทำไมเรื่องเยอะ เฮ้ย I can't walk <laughs> ฉันเดินไม่ได้ so เห็นใจซี่นิดหนึ่งอันนี้คือขอนิดนึงว่าเจสซี่ป่วยมามากแล้วก็ ยัง มีหลายอย่างที่เจสซี่ต้องดีลกับตัวเองอยู่ดังนั้น เห็นใจกันนิดนึงเจสซี่ก็พยายามไม่ judge ใครอันนี้คือไม่ว่าใคร เหมือนที่เจสซี่บอกใจเขาใจเราเราไม่รู้หรอกว่าเขากำลังมีอะไรในชีวิตคนคนนั้นอยู่อะ เหมือนที่คนก็อาจจะไม่รู้ว่าเจสซี่กำลังผ่านอะไรไปอยู่ดังนั้นไม่โกรธไม่อะไรแต่ว่ามันต้องมี line มันต้องมีเส้นมันต้องมี limit แค่นั้น
อะไรที่ทำให้เราเข้มแข็งแบบไม่สนใจ
ต้องขอบคุณทีมเจสซี่จริงๆ ปกป้องเจสซี่ตลอดในวันที่เจสซี่ขี้เกียจปกป้องตัวเองแล้วใครจะว่ายังไงก็ว่าไปเลยอย่างเงี้ยขอบคุณทีมที่ปกป้องเจสซี่ขอบคุณลูกค้าที่เห็นคุณค่าในเจสซี่ขอบคุณพ่อแม่เจสซี่ที่แบบมีอะไรก็มาหาลูกแต่สิ่งที่สำคัญขอบคุณแฟนคลับเจสซี่ Family เจสซี่จะป่วยยังไงก็เชื่อว่าเจสซี่จะมาเนาะเชื่อว่าเจสซี่จะกลับมาสับได้ในวันที่เราไม่รู้ว่าเราจะเดินได้หรือเปล่ามีช่วงหนึ่ง3 เดือนเจสซี่ไม่เดินเลยนะคะ
อืม
เราอ่านว่าแบบกลับมานะกลับมานะเจสซี่พี่เจสซี่เป็นไอดอลหนูเรื่องนี้ มันทำให้เราเชื่อมั่นในตัวเองจริงๆ
อืม
รู้สึก ไม่ว่าเราจะโพสต์ดูเมื่อไหร่
พร้อมเออพร้อม
อันนี้ต้องขอบคุณจริงๆเพราะว่า คือเจสซี่เข้าใจว่าเราอาจจะมีชื่อเสียงมาแล้วนิดนึงก่อนมาประกวดแต่ว่า หลังประกวดมันเป็นโลกใหม่เลยอะคือแบบมันเป็นโลกใหม่จริงๆทุกคนคือน่ารักกับเจสซี่มากแล้วก็ คือเหมือนเขาเห็นตัวเราจริงๆว่าเราเป็นยังไงแม้ว่านู่นนี่นั่นจะเกิดขึ้นแต่ว่าเขาอาจจะสัมผัสได้ว่าแบบจริงๆคือไม่มีอะไรเลยเจสซี่อยากทำงานอยากเป็นตัวแทนที่ดีในทุกสิ่งที่เจสซี่ทำอยากอยู่กับคนที่เจสซี่รักอยากอยู่กับพี่ๆแฟนคลับที่รักเราคือแค่นั้นเลยเจสซี่เป็นคนที่ง่ายมาก สัญญาอยู่แล้วค่ะสัญญา
แต่จะเป็นไงน่ะ ต้อง
เวเนซุเอลาอย่างเงี้ยค่ะ ไม่
ไม่รู้
ในใจเจสซี่ก็ยังมีแค่ Miss Universe
อืม
อันนี้คือต้องพูดตรงๆเพราะว่าอาจจะบริบท
อืม
เหมาะกับตัวเจสซี่มั้งที่เจสซี่คิดนะ
อืม อืมอืม
แต่ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นได้หมดดังนั้น
อืม
ยังไม่คิดมากเรื่องเวไหนตอนนี้คือคิดเรื่องตัวเองก่อน
คือถ้ากลับมาก็รอบนี้ก็จะไม่กดดันแล้วเพราะเหมือนเราพูดในรายการพี่ซันนี่ว่าเรากดดัน
ใช่ค่ะจะโอ้ดูด้วย พี่เจสซี่คิดว่าการที่เรามีเป้าหมาย เรามีความหวัง และเราแบกความหวังคนอื่น มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่เราจะเกิดความกดดันตัวเอง แล้วก็ความเครียด แต่เจสซี่มองว่าในอนาคตถ้าเจสซี่ลง เราอาจจะผ่านประสบการณ์มาแล้ว เราอาจจะอายุมากขึ้น เราอาจจะเรื่องต่างๆ ที่เข้ามาในชีวิตเรามันอาจจะไม่กระทบเราขนาดที่มันกระทบเราเมื่อปีที่แล้ว ดังนั้นก็คิดว่าความกดดันคงน้อยลง ความกังวลคงน้อยลง ความชนะมากขึ้น
มา มาแล้วกับ
Only ค่ะ only
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะคะ